ฝ่ายแดงคือวัชระเล็กน้ำเงินเต็งหนึ่งผู้ที่ขึ้นไปมอบมาลัยเป็นขวัญกำลังใจนะมวยคู่นี้ก็คือหมอคณิต วงสุรีนะครับตัวแทนในเครือฟุกเทนกรุ๊ป ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตกรดซิลิคอนแต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็รางวัลมวยรอบนี้สำหรับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ฟุกเทนกรุ๊ปนั้นมีมูลค่ากว่า 8 ล้านครับทุกสัปดาห์แจกทีวีสี 21 นิ้ว 2 รางวัลสิ้นเดือนแจกรถจักรยานยนต์เพิ่มอีก 1 รางวัลและสิ้นปีครับแจกรถกระบะอีซูซุอีก 2 รางวัลรายละเอียดนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับติดต่อสอบถาม 074 357 727 ถึง 30 และอาหารนกลงสุกจำบูนมี 3 สูตรสูตรขยันริกผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่านกกิน มีสารอาหารที่มีคุณภาพครับสูตรอินเซตผสมแมลงตัวอ่อนนกกินแล้วร้องเล่นเต้นลิกนะครับสูตรถ่ายขนเหมาะสำหรับนกลงสุกที่กำลังถ่ายขนวางจำหน่ายตามร้านอาหารนกทั่วประเทศครับ 089 789 4769 คุณสุสุราชนะครับบ้านพี่อุ้มเรือไม่ตองอัมพวารีสอร์ทบริหารโดยโกตองและเจ๊อุ้มรัชเนียเพิ่มพูนพาณิชย์ไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือไม่ตองเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ J10 ครับเชื่อมอึดทนนานได้รับมาตรฐาน ISO 9001 รับประกันคุณภาพ 2 ปีนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับ ขณะที่บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทผู้จำหน่ายลูกหมากช่วงล่างรถยนต์ตองหนึ่งครับแล้วก็ผู้จำหน่ายโชคอัพพารากอนโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์และน้ำยาเคลือบเงาเบาะและเครื่องหนังสารพัดประโยชน์แกเล็กซี่ครับ ปูกระเบื้องห้องน้ำห้องครัว แผ่นใหญ่หินอ่อนหินแกรนิตทุกครั้งเจาะจงกาวซีเมนต์มวลเบาฝุ่นไม่ฟุ้งเวเบอร์ไทแม็กนวัตกรรมใหม่จากเวเบอร์ตราตุ๊กแกที่ปูพื้นได้มากกว่ากาวซีเมนต์ทั่วไปถึง 35% และสามารถใช้ปูกระเบื้องบนอิฐมวลได้โดยไม่ต้องฉาบคุณมือประวัติทั้งคู่เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ นักชกฝ่ายแดงวัชระเล็กอขวัญเมืองน้ำหนักชั่งมาเช้า 141.6 ปอนด์ชื่อจริงวัชระภูมิพิลาเป็นนักชกจากอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นชกมาทั้งหมด 65 ครั้งตอนนี้อายุ 21 ปีครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนศักดิ์สงคราม พบธีรธรรมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีสมหมายสกุลเมตตาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงินเต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้งเมื่อเช้ามา 141.2 ปอนด์ชื่อจริงเอกพันธ์สมบูรณ์ทรัพย์เป็นนักชกจากอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ชกมา 99 ครั้งตอนนี้อายุ 19 ปีครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนพงศักดิ์เล็ก ศิษย์หมอลำบัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีสายรุ้งเนียนทองเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเชิญอาจารย์องอาจครับ
กรรมการธนาชัยจำนงบนเวทีเบรกนะครับบอกว่าชกกันหน่อย ปีเป่าเพราะไปหรือเปล่าไม่รู้นะให้คะแนนก็มีอัศดาวุฒิพิลาวันนิคมวงทาสาแล้วก็อวยพรเขียวกุ้ง น้ำท่วมอย่างนี้นี่โอ้โหใจเย็นไปหน่อยหรือเปล่า ก็อย่าลืมนะครับ ร่วมทอดกฐินสามัคคีกันช่วงนี้มา ในช่วงของเทศกาลเลยวันที่5พฤศจิกายนที่วัดบางสแกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีทอดกฐินนะครับเสาร์ที่5พฤศจิกาหลวงพ่อสมศักดิ์ก็ฝากเชิญชวนลูกศิษย์ทั้งหลายนี่ไปร่วมทำบุญกันส่วนวันที่6ที่วัดบวรสิริธรรมนะครับตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็ หลวงพ่อภูศักดิ์อุตโม จะมีพิธี ใหญ่นะครับหล่อหัวใจครับหลวงพ่อใหญ่ เวลาโน่นนะตั้งทั้งวันเลยนะครับทำพิธีกันวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนหลังจากทอดกฐินเสร็จ ก็ไปร่วมทำบุญร่วม เททองกันได้นะครับ หมดยกที่1
ปั๊มลมพูม่าครับเร็วแรงทนเครื่องเดียมีอะไรให้บริการตลอดชีพใช้ปั๊มลมพูม่าไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัวขนมจีนพอสอชอเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีวัตถุกันเสียต้องขนมจีนพอสอชอขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาผู้ผลิตแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารทิฟฟี่แผงสีเขียวยาดมคุณหลวงไว้สายคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันหอมสดชื่นครับเครื่องดื่มสมอินซัมเครื่องดื่มผสมสมและน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคนยาน้ำมันกวางลุงบรรเทาอาการคัดจมูกวิ่งเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นครับ13เหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักอาหารมีหลายชนิดสาขาโรงแรมทองพูนรองเมืองซอย 4คุณสมชายดูแลจะจำชมยกต่อไปครับ
ยกที่2ครับมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ป ครั้งที่5วัชระเล็กออกขวัญเมืองฝ่ายแดงเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งน้ำเงินสถานการณ์เป็นยังไงมวยรอบคู่นี้คุณแจ๊ด
ก็เหมือนกับคล้ายๆกับคู่แรกอาจารย์เอาแล้วครับ
แม่นี่ใบเหลืองใบเหลืองครั้งที่2นะ
ธนาชัยจำนงครับบนเวทีคู่นี้วัชระเล็กอขวัญเมืองอาจารย์
ครับ
ชกมาแล้ว2 ครั้งชนะ1แพ้1วันนี้ต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นถึงจะได้เข้ารอบ ลูกกอล์ฟนะครับหรือว่าเต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้งนั้นชกในมวยรอบนี้มาแล้ว2 ครั้งนะครับแพ้ทั้ง2
ครับ
ครั้งยังไม่มีแต้มเลยครับ แต่ว่า
ถ้าชนะวันนี้อ่ะ
ถ้าชนะวันนี้ ก็ต้องไป ถ้าชนะวันนี้ก็จะมี2 แต้มเท่ากัน3 คน
โอ้โห
ถ้าลูกกอล์ฟชนะนะครับถ้าลูกกอล์ฟชนะหรือว่าเต็งหนึ่งชนะเนี่ยจะมี2
ครับ
แต้มเท่ากัน3 คนคือมีวัชระเล็กพงศักดิ์เล็ก นะครับเพราะว่าสายนี้นั้นศักดิ์สงครามพบธีรธรรมเนี่ยชก3 ครั้งชนะ3 ครั้งมี6 แต้มเอาอีกแล้วอาจารย์
อย่างนี้อย่างนี้สนุก อ้าวใบเหลืองอีกครั้งแล้ว ตกลงยังไง ไม่รอบ้างรอมองตากันแล้วก็บอกนายเข้ามาก่อนดิไอ้ข้างนี้ก็บอกว่านายเข้ามาก่อนดิ
นี่นะ
กรรมการธนาชัย วันนี้แกเข้มนะ
ต้องโดนสักทีสองทีอาจารย์เดี๋ยวก็รู้
ไม่เจ็บแล้วไม่มีอารมณ์นะว่าอย่างนั้น
ยังไม่ ต้องให้เจ็บก่อน เต็งหนึ่งหรือว่าลูกกอล์ฟนะครับ มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก็ว่ากันว่าตอนเดินสายอยู่ภูธรเนี่ยอาจารย์
ครับ
ตามประวัติเนี่ยหมัดหนักมากนะครับหมัดหนักมาก
อ๋อ
แต่ว่ามาเมืองกรุงนี่ยังน็อกใครไม่ได้
ลืมความมั่นใจหรือมัวกลับไปช่วยน้ำท่วมที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ
วัชระเล็ก รูปร่างช่วงชก อาจจะเสียเปรียบแต่ว่าชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวย เนี่ยครับรุ่นพี่กระดูกดีกว่า เดินคู่ลูกกอล์ฟโอ้โหหรือว่าเต็งหนึ่งนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเต็งหนึ่ง วงในจับได้ก็ ตีไปก่อนครั้งหนึ่งกรรมการธนาชัยแยกออกมา ยกที่สองครับของคู่ที่สองของการถ่ายทอดสด ศึกจ้าวมวยไทย วันนี้นะครับ ก็ เป็นมวยรอบฟุกเซียนกรุ๊ปครั้งที่5สายเอครับหมดยกที่สองครับเดี๋ยวกลับมา
ไฟ MD 15,000 ครับยางอึดของมืออาชีพอึดทนนานถึง 15,000 กิโลเมตรบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซ่นโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตปลากระป๋องและซอสมะเขือเทศตาซีเล็ก เจนฟูดเอนไซม์ครับนายพลคนขอนแก่นกล่องสีเขียวบริษัทสามมิตรออโต้พาร์ทเป็นผู้นำด้านหนักรถยนต์ทุกชนิดและอุปกรณ์เพื่อการเกษตรการไถใบมีดใบดำดินคุณภาพเยี่ยมมากกว่า 50 ปีไม้ตัดเหล็กพญาแรดครับทนจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเหล็กครั้งใดเรียกหาพญาแรดติดตามชมยกต่อไปครับ
ตามกันต่อครับยกที่สาม คู่ที่สองนะครับมวยรอบฟุกเดือนกรุ๊ปครั้งที่ห้าสายเอสายนี้มีศักดิ์สงครามพบธีรธรรมครับชก3ครั้งชนะ3ครั้งเข้ารอบไปเป็นที่หนึ่งของสายเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ส่วนที่สองรอเนี่ยครับรอผลของวัชระเล็กกับเต็งหนึ่งหรือว่าลูกกอล์ฟครับวันนี้ครับใครชนะ โอ้ยขวางหน้าเต็งหนึ่งหรือว่าลูกกอล์ฟ วัชระเล็ก เจอขวางแล้วครับแขนซ้ายขวางดูครับยังคว้าตีไม่ได้กรรมการธนาชัยแยกออกมาเกมน่าจะสนุกเร้าใจมากกว่า2ยกที่ผ่านมาครับ ซ้ายกับขวาด้วยอ้าวโดนหมัด วัชระเล็ก ลูกศิษย์ของสมหมายสกุลเมตตาครับ หัวหน้าคณะค่ายสอนสมหมายอขวัญเมืองอยู่ที่บางกะปิ
ยกนี้ถ้ายังไม่สนุก ยังไม่ค่อยออกอาวุธกันก็ต้องมียก6แล้วนะ แม่ อย่างว่ามาถึงครึ่งทางแล้วคุณประสิทธิ์ เครื่องมันต้องร้อนแล้วโอ้โห ไม่ร้อนก็ไม่รู้ทำไงไปยก6กันในห้องพักนู่น
เริ่มร้อนแล้วอาจารย์เริ่มร้อนแล้ว วัชระเล็กโดนหนักๆเข้าไปหลายทีแล้วเหมือนกันครับแต่ว่ายังคว้าตีไม่ได้ ซ้ายกับขวาด้วยครับชิงจังหวะ วงนอกนี่ อ้าว เตะขวานำแล้วก็หมัดขวาตามปั้มใน เต็งหนึ่งดันเข้าเชือก แต่ว่าโดนครับดันเข้าเชือกในตัวเอง ประมาทโดนเข่าของวัชระเล็กไปครั้งหนึ่ง กรรมการธนาชัยดึงออกมากลางเวทีครับ เร่งด้วยเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับธนาชัยจำนง
ก็อย่างว่านะครับพยายามที่จะให้นักมวยออกอาวุธให้มากที่สุดแต่ว่านักมวยเองก็ต้องระแวดระวังเหมือนกันเพราะว่านี่อะไรอ้าวล่ะ สไตล์ประเภทคล้ายๆกันต้องให้เครื่องร้อน บังเอิญแหมเครื่องมันดับแช่เย็นไว้หลายวัน
โดนฝนหรือเปล่า แต่นี่เริ่มร้อนแล้วครับอ้าวซ้ายโอ้โหเงื้อมาแต่ไกลแต่ว่าโดนบิด อ้าวโดนแข้งขวาเอียงกระเทเล่ไปเหมือนกันครับ นัวเนียนัวเนียกันอยู่ที่วงในกรรมการธนาชัยเห็นตีไม่ได้กดครับกด
ชื่อเต็งหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชนะเลยเนี่ยในมวยรอบนี้
เดี๋ยวก็รู้อาจารย์ <laughs> อีกนิดเดียวก็รู้ว่าเต็งหนึ่งหรือเต็งล่วง
อ้าวโอ้ยมี อ้าวส่วนใหญ่จะเน้นเข่า ไปได้ยังไงโอ้หมดยกครับ
หมดยกครับ
แรงนะครับ ฉีดพ่นเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันพืชชะงักการเจริญเติบโตเมื่อฝนทิ้งช่วงมี8หมอให้เลือกใช้เห็นผลเร็วทันใจซื้อปุ๋ยหมอทุกๆหมอของกรุ๊ปเต็งครบ5ลูกแถมฟรีหมอน้ำไม่กลัวแล้ง1ขวดครับ
เอามาแรงๆเกือบหล่นวัชระเล็กโดนชุดนี้เข้าไปโอ้โห เอาละครับคุณประสิทธิ์ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วแดงหรือน้ำเงิน
เนี่ยครับเริ่มที่จะเดือดมากกว่า 2-3 ยกที่ผ่านมาแล้วครับโดนแล้วครับโดนศอกซ้ายเข้าเต็มขมับเลยนะครับวัชระเล็กแต่ว่า ต้องการ2แต้มนี้อย่างมากอาจารย์เพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบนะครับ
ใช่ถ้าโดนค้างมีสิทธิ์ลงมาตะกี้นี้เอาโอ้โหเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเล่นแรงๆแต่ว่าโอ้ เสียรางวัลไปเยอะเลยทีเดียว
เสียวไส้เลยครับ
ยัง เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ยิง วัชระเล็กทำนายเข้าในเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งอยู่นอก กรรมการแยกแล้วโอเค ไม่ออกอาวุธหรือว่าทำกันไม่ได้ต้องแยก
เกมนั้นตายนะครับกรรมการธนาชัยพยายามจะแยกเอามาอีกครั้งหนึ่งเป็นโอกาสของเต็งหนึ่งนะครับหมัดซ้ายนั้นต้องบอกว่าใช่แต่ว่ายังเผด็จศึกไม่ได้เท่านั้นเองวัชระเล็กต้องเดินก่อนในนี่มีศอกระยะประชิดด้วยอาจารย์
จังหวะไงรอจังหวะโต้โอ้ยอ้าวเต็งหนึ่งก็มีเสียงเชียร์วัชระเล็กก็เสียงเชียร์ดังตอนนี้คนละฝั่งโอ้โห
ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับอ้าววัชระเล็กได้บิดเหลี่ยม
อ้าว
อ้าวโดน มือนกันอาจารย์โดน
รอจังหวะเอ้า มาหมัดนี้ก็เรียกขโมยต่อยยิงขวาตรงเต็มเต็ม วัชระเล็ก กางเกงแดงนะครับขอบแดง เต็งหนึ่งน้ำเงิน
บนเวทีนี่เผลอไม่ได้นะครับ หลับตาไม่ได้ด้วยครับต้องมองนะครับไม่นั้นไม่รู้ว่าอาวุธอะไรจะมาครับหมัดเท้าก็ศอก เอาละครับมากลางเวทีวัชระเล็ก
บีบดิบีบให้ทางด้านเต็งหนึ่งเข้าก่อน เต็งหนึ่งเองก็มาอยากจะเข้าปั้มปั้มแล้วโอ้ยดอกนี้อีกทีหนึ่ง เอาไหมมีอีกดอกไหม ไม่มา
ดันมาจากกลางเวทีเลยครับดันเข้ามาเข้าเชือกเต็งหนึ่งแล้วก็ แทงเข่าไป 2-3 เมตรครับวงในวัชระเล็กลัดล่าง อ้าวดันไม่ได้ต้องขวางหน้าดันแทงเข่าซ้ายแลกเต็งหนึ่งสู้เข่าแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น2แต้มที่ล้ำค่าอย่างมากนะครับไม่ว่าใครจะได้
สู้กันถึงดีกาแน่นอนน่ะ คู่นี้หมดยกที่สี่
สวัสดี
ทั้งหมดมีสารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนครับสรุปว่าใช้ปุ๋ยฟลุกเต็มกรุ๊ปรวยครับสนใจติดต่อที่ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศและต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อฟลุกเต็มกรุ๊ป 074-357-727-30 และหมอน้ำไม่กลัวแล้งครับฉีดพ่นเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันพืชชะงักการเจริญเติบโตเมื่อฝนทิ้งช่วงมี8หมอให้เลือกใช้นะครับเห็นผลเร็วทันใจซื้อปุ๋ยหมอทุกๆหมอของบริษัทฟลุกเต็มกรุ๊ปครบ5ลูกแถมฟรีหมอน้ำไม่กลัวแล้ง1ขวดครับ
เอาละครับตามต่อยกสุดท้ายจ่าสิบเอกวัชรินทร์เงินชูกลิ่นนะครับหรือว่าจ่าแป๊ะแสงมรกตขอเชิญนักเรียนนายสิบฐานบกรุ่นที่5/15รุ่นเดียวกับพันเอกธนาวุฒิจันเทศนะครับ พบปะสังสรรค์คืนนี้ที่วันพรุ่งนี้นะครับที่โรงแรมธรรมรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดตรังอ้าว โอ้โห เต็งหนึ่งครับ ยกสุดท้ายรอบแรกนัดสุดท้ายอ้าวฟันศอกซ้ายวัชระเล็กเนี่ยครับต้นยกที่ผ่านมาก็โดนต้นยกนี้โดนอีกแล้วอาจารย์
ออกอาวุธได้ดีนะทางด้านเต็งหนึ่งแต่ว่าจะเสียท่าไอตอนปล้ำล้มแล้วแหละคุณประสิทธิ์ ยังไม่รู้จะเป็นยังไง จังหวะออกอาวุธได้ดีครับแต่ว่าวัชระเล็กก็จะได้ปล้ำล้มปล้ำล้ม
กดดันมากๆครับดูนักมวยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมลูกดันลูกดันแล้วก็ล้มกันไปพาล้มอ่ะ
ระมัดระวังครับ
แต่ว่าอาวุธอยู่ที่เต็งหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม
หนักอก
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อ่ะคุณประสิทธิ์
หนักอกหนักใจกรรมการอีกแล้วแหละครับโอ้ย
เอานะเอานะคุณไม่ทำคุณจะเอาคะแนนได้อย่างไร คนทำต้องได้คะแนนคนออกอาวุธต้องได้คะแนน
คะแนนป้องกันตัวไม่มีนะครับคะแนนป้องกันตัวไม่มีแต่การป้องกันตัวเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยอ้าวเนี่ยครับ
ประเภทอ่านอนาคตนี่มันไม่มีแล้วมันยกสุดท้ายแล้วตี เต็งหนึ่งตี ตี เอามีไหมโอ้โห
โอ้โห เต็งหนึ่งครับ
เป็นห่วงอย่างเดียวว่าพอแล้วพอแล้วเนี่ยไม่รู้ข้างไหนจะพอเห็นไหมล่ะโบกมือกันถลอนเลย กรรมการธนาชัยสับมือให้ชก ยังเหลืออีกตั้ง30 วินาที เต็งหนึ่งก็ไม่ทำ วัชระเล็กก็ไม่เข้า
ต้องบอกว่าหนักอกหนักใจกรรมการให้คะแนนแล้วครับ
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วเดี๋ยวใครทำทีนี้เนี่ยจะปุ๊บทั้งคู่จะเอาพอแล้วพอแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ แต่กรรมการเขาก็มีหลักเกณฑ์การให้คะแนนอยู่นะ หมดยกสุดท้าย คะแนนจะเป็นยังไงคุณประสิทธิ์กรรมการแต่ละคน
เดี๋ยวจะออกข้างไหนนะครับธนาชัยจำนงยืนอยู่แล้วกลางเวทีมาแล้วครับคะแนนแรกอัศดาวุฒิพิลาวัน คะแนนที่2นะครับนิคมวงทาสาแล้วก็ไปสุดท้ายที่อวยพรเขียวกุ้ง จะหันไปทางไหนครับ หันไปทางด้านมุมแดงครับวัชระเล็กอขวัญเมืองโอ้โหต้องบอกว่าเสียวไส้อย่างแรงอาจารย์
ก็ลุ้นไม่ขึ้นนะครับทางด้านเต็งหนึ่งพยายามทำคะแนนเหมือนกันได้จะแจ้งนะครับแต่เขาบอกว่าทรงมวยมากหรือว่าอะไรทำนองนั้นแล้วแต่อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาชมคู่เอกครับ